ครับก็กลับมาพบกับโปรแกรมใช้งานง่ายๆด้วย Excel VBA กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมสำหรับการใส่ข้อมูล เพื่อให้บันทึกผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปดีไซน์โปรแกรมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิด Excel ขึ้นมานะครับ แล้วไปสร้าง Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเซฟก่อนได้เลยนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเซฟเป็นไฟล์ xlsm นะครับ เป็นแบบ Excel Macro เสร็จแล้วกดเซฟได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น .นามสกุล .xlsm นะครับ เดี๋ยวเรามาดีไซน์หน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าจอเลยนะครับ อันนี้นะครับหน้าจอผมดีไซน์ขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่ก็คือ drop down list นะครับ ก็เพื่อนๆไปที่เมนู developer นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่ม ตรง form control นะครับ ให้เพิ่มเป็น drop down list ตรงนี้นะครับ หรือ combo box ลากมาวางได้เลยนะครับ ตั้งชื่อมันนะครับ ทีมเจ้าบ้าน เสร็จแล้ว copy มาได้เลย นี้ก็ตั้งชื่อ ทีมเยือนนะครับอันนี้ ปรับแต่งหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะดึงข้อมูลจาก table ที่เป็น table team นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มชีตมาอีกอันหนึ่ง ตรงนี้นะครับผมจะทำเป็น table เข้าไปนะครับ ไปที่ insert นะครับ แล้วเลือกเป็น table ให้มี header ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น table นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อ เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลนะครับ ชื่อทีมเอามาใส่ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ชื่อทีมนะครับ เสร็จแล้วเราจะดึงข้อมูลนะครับ จากชีตที่2เนี่ยครับเราอาจจะตั้งชื่อใหม่ ตรงนี้นะครับผมจะใช้วิธีการเก็บข้อมูลใน VBA นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะไปเขียนโค้ดกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเพิ่มโมดูลขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือการดึงข้อมูลลง array นะครับ อันนี้ผมจะ copy ฟังก์ชันมาให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน get data to array นะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ ชื่อฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ชีตที่เราจะไปดึงข้อมูล แล้วก็ table name คอลัมน์เริ่มต้นนะครับ ที่เราจะดึงข้อมูลนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ประกาศขึ้นมา เพื่อนๆเขียนตามได้เลยนะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ ส่วนโค้ดตามนี้ หลักๆก็คือไปดึงข้อมูลจาก list object ตัวนี้นะครับ table name ซึ่ง table name ก็จะเป็น table นี้นะครับ table name team อันนี้ดึงข้อมูลคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็ data body length ก็คือ ตัวนี้เรากำหนด length คอลัมน์แรกก็ใส่เลข1ตรงนี้ มันก็จะได้ length ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเอามาใส่ใน array แล้ว return ค่าเป็น array นะครับวิธีการใช้งานต่อไปก็คือเราจะไปใช้ฟังก์ชัน get data to drop down list นะครับ เราก็จะเขียนฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผม copy มาวางเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็คือ get data to drop down list นะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้เหมือนกัน การทำงานก็เหมือนเดิมก็คือรับค่า worksheet ที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ drop down list ที่เราตั้งชื่อไว้ array ที่เราไปดึงข้อมูลเก็บมานะครับตรงนี้เป็นประกาศตัวแปรต่างๆนะครับ ข้อมูลก็จะดึงข้อมูลจาก array เอามาเก็บไว้ใน drop down list นะครับเราเขียนฟังก์ชันได้แค่นี้แล้วเราก็ไปทำงานต่อโดยไปที่ชีตที่ 1 นะครับดับเบิลคลิกที่ชีตที่ 1 นะครับ การทำงานก็คือเมื่อเรา active ที่ชีตนั้นๆนะครับ เราก็จะดึงข้อมูลเลย ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น worksheet ให้เลือกเป็น activate นะครับ ก็คือมีการเรียกขึ้นมา ตรงนี้นะครับเราก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาเป็น array ซึ่งมีค่าตัวแปรคือ variant นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟังก์ชันนะครับ โดยการเรียกฟังก์ชันตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตัวแปรตัวแรกก็คือ worksheet นะครับ worksheet ที่เราใช้งานก็คือ team ตรงนี้นะครับ table name มีค่าเป็นตัวแปรเป็น string นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับ คอลัมน์ตัวนี้เป็นคอลัมน์ที่เราเลือกนะครับ คอลัมน์ที่ 1ต่อตัวนี้เราไม่ใช่เป็นการเรียกนะครับ เราจะต้องเซตค่านะครับ ลงตัวแปรที่เป็น array variant ตัวนี้นะครับจากนี้ก็จะดึงข้อมูลมาเก็บไว้ที่ตัวนี้นะครับ ตัวแปรตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปเรียกฟังก์ชัน get data to drop down list นะครับ worksheet ที่ทำงานอยู่ก็จะเป็นชีตที่ 1 ชื่อ drop down นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวแปรที่เป็น array เราจะได้อันนี้อันแรก จะเห็นว่ามีข้อมูลเข้ามาแล้วครับ ส่วนอันนี้เรายังไม่ทำเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ Copy มาใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ ลองไปดูนะครับ มาแล้วครับตรงนี้ ตอนนี้เราได้ข้อมูลลง drop down list นะครับ ต่อไปก็คือเราจะเพิ่มปุ่มเพื่อทำการ add ข้อมูลลงตรงนี้นะครับ เราก็ไปเพิ่มปุ่มได้เลยครับ สร้างปุ่ม แล้วก็ต้องมีประมวลผลอีกอันหนึ่ง ต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำการกดปุ่มตัวนี้นะครับ เพื่อทำการ add ข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเช็คข้อมูลตรงนี้ก่อนว่าห้ามเป็นช่องว่าง หรือ ถ้าทีมที่เลือกมีอยู่ในตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถ add ข้อมูลลงไปได้ เดี๋ยวลองไปดูวิธีการเพิ่ม นะครับ เราก็จะไปที่ Visual Basic เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะเป็นการ ต้องเพิ่มโมดูลขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพื่อแยกการทำงานตัวโมดูลแรกนะครับ โมดูลนี้เราอาจจะตั้งชื่อเป็น Action ก็ได้ครับ เพื่อเป็นโมดูลที่สำหรับไว้ใช้ Action ปุ่มต่างๆ สำหรับ Action นี้นะครับ ในการคลิกปุ่มเพื่อทำการ add result ตัวนี้เข้าไปใน list ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเช็คก่อนนะครับว่า ตรงที่เราเลือกนี้เป็นช่องว่างหรือไม่นะครับ เราก็ต้องไปเขียนฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันเพิ่มตัวนี้ก็คือเป็นการดึงค่าจาก drop down list นะครับเดี๋ยวผมเอา ฟังก์ชันมาให้ดูเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ get data drop down list ก็คือเราจะดึงข้อมูล drop down list ดูว่าเป็นข้อมูลอะไรที่เราเลือกนะครับ กลับขึ้นมาแล้วก็มีตัวแปรคือตัว drop down list ที่ส่งเข้ามา ก็ทำการเช็คนะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันนี้เอาไปใช้งาน เราเข้าไปเช็คเงื่อนไขได้นะครับ นี้จะเป็น ทีมเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนถ้าเป็นเลือกมาแล้วเป็นช่องว่างนะครับแล้วก็แจ้งเตือน กรุณาเลือกทีม ตรงนี้นะครับฟังก์ชันนี้ไปดึงข้อมูล drop down list ถ้า return ออกมาเป็นช่องว่างนะก็จะมี message เตือนขึ้นมา แล้วก็ออกจาก sub module นี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานนะครับ ก็กลับไปที่ชีตที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรง button ตรงนี้นะครับ แล้วก็ assign macro ตรงนี้นะครับ เลือก sub module ตรงนี้ ถ้าใช้งานได้จะเป็นรูปมือนะครับ ลองกดดูครับ เนี่ยครับ ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา เราต้องเลือกตรงนี้ขึ้นมาก่อน ไม่มีการแจ้งเตือนเราก็จะทำงานต่อได้นะครับเราก็ทำเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นทีมเยือน ลองดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราได้ทั้งทีมเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนนะครับ แต่ว่าผลสกอร์เรายังไม่ได้ใส่เราต้องแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ก็ไปใส่เพิ่มเติม ตอนนี้นะครับผมก็เอาโค้ดมาแสดงให้ดูเลยนะครับ ก็คือเช็ค คอลัมน์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น C4 ก็คือเช็คที่เซลล์นี้นะครับ เซลล์ C4 ถ้าเป็นช่องว่างก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็จะแจ้งเตือนนะครับ เราต้องใส่ข้อมูล ตอนนี้ผ่านแล้วครับ เมื่อเราเช็คข้อมูลเสร็จ ทีนี้เราก็ต้องไปเช็คข้อมูลว่าก่อนที่จะ add ลง table ตรงนี้นะครับ ทีมต่างๆตรงนี้ ต้องไม่มีอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปเขียนฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น ฟังก์ชันเลยแล้วกัน อันนี้เป็นโค้ดฟังก์ชันการเช็ค dup นะครับ การทำงานก็จะรับค่า worksheet ขึ้นมา แล้วก็ range ที่เราอยากจะเช็คนะครับ แล้วก็ ค่าที่เราหา เราก็มาทำการวนลูปเช็ค range ที่เรากำหนด ถ้าเจอแสดงว่าเป็นจริงก็คือมีข้อมูลอยู่ก็แสดงว่าเป็น dup นะครับ ข้อมูลจะ dup กัน เราไปดูวิธีการใช้นะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ เราจะเช็คที่ worksheet ที่เราใช้งานนะครับ range ที่กำหนด range นะครับ B7 ถึง B16 ก็คืออันนี้นะครับ วิธีการดูนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ B7 จนถึง B16 ตรงนี้ เราจะเช็คตรงนี้นะครับว่าทีมนี้มีอยู่ในตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็น F7 นะครับ หรือ เรามาดูผลวิธีการนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดูก็ได้นะครับ แล้วกดเพิ่ม ตัวนี้นะครับมันจะเช็ค ก็จะบอกขึ้นมานะครับว่าทีมที่มี เลือกอยู่แล้วนะครับ ให้เลือกทีมไหน ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิม นี่คือการทดสอบนะครับ เราจะแจ้งขึ้นมา เมื่อเราเช็คข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการ เอาข้อมูลลงใน list ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเช็คข้อมูลก่อนว่า row สุดท้ายที่เราจะใส่เนี่ยเป็นตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ ผมก็เขียนฟังก์ชันเอาไว้แล้วนะครับ ผมเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ get last row ก็คือหา row สุดท้ายของ worksheet ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ประกาศตัวแปรขึ้นมา แล้วก็ใช้งานนะครับ worksheet ที่เราจะเอาข้อมูลเข้าก็คือ worksheet ที่ 1 คอลัมน์ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ คอลัมน์ D นะครับ เราจะมาวางไว้ตรงนี้ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่ 6 เพราะฉะนั้นเราต้องบวก 1 ก็เป็นตำแหน่งที่ 7 นะครับ ตรงนี้บวก 1 เสร็จแล้วเอาข้อมูลลง ตรงนี้นะครับ ก็เป็น range ที่ B7 ได้ตำแหน่งที่ 6 บวก 1 ก็กลายเป็น 7 ตรงนี้เป็น 7 นะครับ ก็จะเป็น B7 จะได้ข้อมูลเป็นชื่อทีมนะครับ เราไป get data มาได้เลย ตรงนี้อันนี้เป็นผลนะครับ ก็คือ เอาจาก C4 ตัวนี้เป็นคอลัมน์ E แล้วก็ คอลัมน์ F นะครับ ไปดูนะครับวิธีการว่า จะใช้งานได้ไหม กลับมาหน้านี้นะครับ เราก็ทำการกดเพิ่มนะครับ ตอนนี้มีบั๊กอยู่ โอเค เมื่อกี้เราต้องใส่ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ที่เราจะดูนะครับ ก็คือ B ชีตนี้นะครับ คอลัมน์ B ตำแหน่งสุดท้ายคืออะไร เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ ถ้ากดเพิ่มอีก จะแจ้งเห็นไหมครับ เราไปเช็คแล้วก็แจ้ง แต่ทีนี้เราต้องเคลียร์ข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้ออกให้หมด แล้วเราทำการเลือกใหม่ ตรงนี้เราก็จะทำการเคลียร์ข้อมูล ส่วน drop down list นะครับ เราก็จะทำใช้วิธีนี้เลยนะครับ ไปเรียกมาใหม่ ลองนะครับ ข้อมูลหายไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการดึงข้อมูลลงมาตรง table ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะมาสอนต่อนะครับ อันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้วิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะมาเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ